แปดพารวย
พ่อแหล่
คร
นะครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
บสัวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับพี่น้องเด้อนี่เรา
FC
ครับผม
พอแหล่
ครับโดนแล้วที่บ่ได้ตามพ่อแหล่คน
พอแล้ว
ครับ
เออโดนแล้ว
นอนนา
สาเหตุที่ว่าได้ตามพี่น้อง FC
อืม
นะบอกเหตุผลก่อน
ครับ
ครับพี่น้อง
เออ
แอดได้ผ่าตัดนะครับ
FC ครับรู้เบิดแล้ว
ผ่าตัด
ผ่าตัดมาก็บ่ใครสบาย
เพราะว่า บรรยายให้พี่น้อง
ครับ
ก็รู้สึกว่าจะเศร้ารอหน่อยนึงนะพี่น้อง
FC
อืมอืม
FC เศร้ารอเพราะว่าปากกระเบี้ยวนิดนึงนะครับเอาไว้หนัง
แต่ก่อนรอเหลา
รอ
โดนนี่รอแหล่
ครับรอแดดครับผมอ่ะ
ว่าแหล่คนนอนนา
มันพากันมาหยังก่อยนี่
เฮ้ยว่าจะมาตามโค้งสุดท้ายนี่แล้ว
เบิ่งเอารถดินสอว่างกัน
ตะพัดออกจากโรงพยาบาลมา
เออ
ครับ
ว่างเลขเป็นหยังคือแม่นคักแม่นแน่
แม่นขนาด
ครับผม
เลขเล่าก็แม่น
งวดนี้ก็คือกัน
แม่นคือเก่า
ครับ
งวดนี้สิว่างให้โค้งสุดท้าย
ครับ
ครับผม
บนล่าง
เออ
บนล่างเนาะ
เอาแบบ
บนล่าง
แข็งๆกันโดดเนาะ
ครับเอาให้แข็งๆพี่น้องเฮา
แยกกันบ่
แยกบนแยกล่าง
แยกบนแยกล่างครับ
ครับผม
เดี๋ยวพ่อแหล่นี่รับพ่อแหล่พี่น้อง
เอางวดที่แล้ว <clears throat> งวดที่แล้วเขาจะเลขวิ่งเด้อพี่น้อง
บ่
เขาจะเลขวิ่ง
โอ้เขาตะเลขวิ่งบ่
บัดนี้จับคู่ กาเฉียดไปหนึ่งแต้ม
ครับ
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุด
อืม
ครับ
นะครับ
เดี๋ยววิ่งบน
อ่ะงวดนี้กา งวดที่แล้วว่าให้เลขสามตัวนำ
ครับ
งวดนี้จะให้เลขสามตัวพร้อม
ครับ
มาเบิ่งกันพี่น้อง FC
พี่น้อง FC
เคยฟัดน้องในกลุ่ม
ครับ
นะครับในกลุ่มหรือใน ของ เตียดเคยให้
ครับผม
482มันออก 481นะค้รับจะไปหนึ่งแต้ม
โอ อืม
อ่ะงวดนี้มาเบิ่งกันครับ
วันนี้เอาตัวตรงรถได้บันเด้อ
ครับตัวตรงได้มั้ย
อืม เอาพี่น้องเบิ่งน้ำกัน คุณโอ
เอา
้
งวดประจำวันที่16เนาะ
16ครับอืม
อ่ะ ส่วนสัญลักษณ์ของแอดนี่จะเขียนตัวนี้ไว้นะครับเด้อ รัฐบาลไทยจะเอาไว้ตรงนี้
อืม
พี่น้องที่ บางท่านก็ ลาวหรือไทยประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่นอยู่พอแหล่นี่มีทั้งไทยทั้งลาวเนาะ
อ่ะ รัฐบาลไทย
อืมรัฐบาลไทย
คลิปของแอดนี่จะติ๊กไว้ถึงที่ตลอดนะครับเมื่อประจำวันที่16เด้อ16
ครับผม
เมษายนเนาะ
ครับ
2567
เสียละสองหาคือบ่มี
ตัวย่อนะครับย่อ นี่แหละพี่น้องที่บางท่านก็บ่เข้าใจนะครับว่า
ระวังดีๆครับ
ตัวย่อหมายความว่าอย่างไร ให้ลูกให้หลานแปลให้ฟังก็ได้เป็นตัวย่อนะครับ
บ่ย่อเขาไปเสี่ยงดวงเลยพี่น้องมืออื่นนี่6
เชียงดอก
7นี่
67หรือออกเลข
กับ 16นี่
พ่อสอบ่
ครับมันบ่แน่นอนเด้อ
เลขพศกันอันตรายคือกัน
อืม
เอาแอดจะให้ โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องซีเด้อ โค้งสุดท้ายนะครับ ตรงสิวว่างามขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเด้อ นะครับ
พี่น้อง FC เพิ่นรู้จักเบิดแล้วล่ะลายมือผู้ใด
ตกใจ
แต่ละคน
นอนหลับว่ามัน
เอาในโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ อาจารย์นักคำนวณแต่ละคนนี่
เปียกหมดยอด
ลายมือนี่ FC
บ่คือกัน
รู้แล้ว
และจะว่าให้คือไผจะให้หนีเรียกดังนะครับจะให้หนีเรียกดังเพราะว่าเรียกดังกับมากันพอสมควรนะครับเนาะ จะให้วิ่ง
วิ่งบน
วิ่งบนนะครับ ไปเบิ่งไปกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ
พี่น้องเบิ่งใกล้ๆจ่อๆทั้งห้อง
วิ่งบน นะครับงวดนี้ จะว่าให้คือไผ นะครับจะให้ตัวเดียวคือ6
เอา
วิ่ง6เม็ดเดียวนะครับ
ให้ตัวได้ก็ หนีบ่รอดพี่น้อง FC หรอก
นะครับ เอาที่นี่จะมีเลข3ตัว2ชุดเด้อพี่น้องเด้อ ให้2ชุดนะครับ เลข3ตัว6 1 9นะครับ
619พี่น้อง
แล้วก็5 6 9นี่คือเลข2 3ตัว เลข2ชุด นะครับ เอาทีนี้ว่าเบิ่งเลข2ตัวแล้วจะให้3คู่3หางเท่านั้นเนาะ นะครับ จะแผ่ออกมาจากตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อดึงมาจากตัวนี้นะครับ16นะครับ แล้วก็19
โอ้โห1619
ครับ แล้วก็จากตัวนี้มาคือ69 3คู่3หางนะครับ
ครับ
ถามว่า จะให้เน้นตัวไหน ตัวนี้ก็เป็นเลขดังแล้วนะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นเลขดัง
เน้นหกเก้า
และจะเน้นให้ตัวเดียวคือตัวนี้ นะครับ
6 9
69
69นะครับ
ครับ
เอาทีนี้มาเบื้องล่างกันนะครับล่าง แอดแยกบนแยกล่างให้เด้อนะครับ อาขีดตรงของน้องที่ท้องไว้ท้องวัดนี้
<laughs> บอกคือ คิดตรงคงนง
นะครับ
ซื้อของน้อง
เอาวิ่งล่าง ไปกันจวดจ้าดฟาดเบิ่มเลยพี่น้อง FC คำว่าจวดจ้าดฟาดเบิ่มนี่
เอามาแล้ว
นี่ละเอกลักษณ์เลย
เป็นสัญลักษณ์ของแอดนะครับ
ของแท้ของแท้มาแล้วครับจวดจัดฟาดบึ้ม
นะครับล่างวิ่งล่าง จะให้บ่คู่คือหมู่เพิ่นอีกเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่ ให้บ่คือเพิ่น นะครับ
1 4
จะให้ที่0ตัวเดียว
โอ้
นะบ่คือไผนะครับ
ล่างมาศูนย์ตัวเดียว
นะบ่ต้องเติมสีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เพราะว่าแอดบ่ค่อยมักสีอยู่แล้ว นะครับ สีทนได้คือว่าอันบ่ <laughs> อ่ะพี่น้องจะเติมให้อยู่ดอก เพิ่นพาเติมก็เติมเพิ่นบ่ต้องน้อยหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปกันได้พี่น้องจวดจ้าดฟาดเบิ่มรถพี่น้องวัดที่นี่ ศูนย์ มาได้ทั้งหน่วยทั้ง10นะครับ แต่ศูนย์ของแอดนี่ จะมาที่หน่วยหลายกว่า แต่กระโดดมาหลักสิบคือเก่า อ่ะ แต่ให้กลับตัวลำเลยพี่น้องเด้อ 03นะครับ 05 เพราะนี่พี่น้อง FC
โอ้สองหาง
เอาพี่น้องที่
แต่ มีแต่แล้วพี่น้อง FC บาทที่นี่ ตัวนี้ตัวอันตรายที่สุดคือกันนะครับ กันไว้ตัวหนึ่งนะพี่น้องนะกันไว้ตัวหนึ่ง กันนะครับ ตัวนี้ตัวกันดอกนี่67ถ้าชอบก็เอานะพี่น้องเนาะ
67
โอ้ยว่า76โทษด้วยครับเด้อเอากลับตัวก็ได้ นะครับ
พี่น้อง FC กลับ
กลับตัวไปนำ
กลับตัวไปนำ
บ่าวแหลมเพ่ง
แต่ในใจเอสมักที่สุดนะครับหมดนี้ คือตัวนี้นะครับ อ่ะเติมสีสันให้พี่น้องในบัดนี้ ยืมเพิ่นก่อน
สิบ่ไปออกบนมาเนาะ03
พี่น้อง แอดเคยให้นะครับ บนออกล่างล่างขึ้นบน พี่น้อง FC อย่างนั้นเริ่มเด้อ
ครับ
กันไว้
บนล่างไว้นะครับ บนล่างไว้ ว่าสูตรของแอดนี่ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบน ฉะนั้นพี่น้องบนล่างไว้รถ นะครับถ้าหนักตามที่แอดให้หนักบนหนักล่าง แต่กันบนกันล่างไว้นำนะครับ เอามาต้องเติมได้หรอกพี่น้องเพิ่นจะว่าให้เพราะว่าสีเพิ่นนะครับ
ครับ เอา บ่ต้องงวกแห้งเด้อให้บ่าวแหลมสรุปก่อนก็ได้
เอาค่อยๆงวกก็ได้
เอาริมนี่ก่อนพี่น้อง
บ่าวแหลมสรุป
ครับมันสิดับก่อนอ่ะสวัสดีพี่น้องนะครับเนาะครับ FC ทุกคู่ทุกคนครับผมครับมื้อนี้มาตามเลขไอ้ไส้ให้แล้วครับผม98พารวยครับพี่น้องครับ สำหรับเนาะครับเนาะครับแนวทางครับผมครับอย่าลืมกันครับพี่น้องครับบนล่างกันกันเอาไว้เด้อพี่น้องครับตัวเด่นตัวเน้นครับผมบนครับผม เด่น6ตัวเดียวครับพี่น้องล่างเด่น0ตัวเดียวนะครับเนาะครับเลขบนจับคู่69เลขล่างจับคู่03อันนี้คือตัวเด่นครับพี่น้องตัวรองพี่น้องมักชอบอย่าลืมพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับครับผมแนวทางขอบคุณไอ้ไส้หลายๆครับผม
ครับผม
ครับผมครับผมครับสำหรับครับผมบ่าวแหลมขอให้พี่น้องโชคหมานปังๆทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับผม